ใส่ใจอีกแล้ว พี่ไม่ง่วงแล้วตอนเนี้ย <laughs> เอาจริงนะ มันเป็นเรื่องที่แบบ จุดแตกคืออะไร จุดแตกก็คือพี่โป๊ะเองอะค่ะ <laughs> เพราะว่าพี่อะสงสัยอะไรบางอย่าง พี่ก็เลยพี่สงสัยแต่ท่านเปาเนี่ยแหละ <laughs> ทำไมเขียนเยอะจัง พี่ก็เลยคิดว่า พี่ไม่น่าโดนหรอกเนอะ เหมือนสะกดจิตตัวเองอะเคยไหมเคยสะกดจิตตัวเองกันไหมคะ ก็แบบเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน พอโดนปั๊บเชื่อไหม เจ็บมันลงทั้งยืนอะ มันแบบพี่ยังชาเลยแล้วพี่ก็คิดว่าเนี่ยณขนาดเนี้ยณวันนี้อะยังคิดอยู่เลยว่าฝัน ไม่ได้คิดเลยนะว่าเรื่องจริง มันชาเบอร์นั้นอะมันคือคิดว่าฝัน แล้วมันก็แบบ คิดว่าเรื่องที่แบบเหมือนแบบได้ยินมาคือต้องเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่ความจริงอะเหมือนแบบพยายามที่จะแบบมองอะไรที่มันแบบเอ้ยให้มันโอเคนะ อยากจะให้เพื่อนรักกันให้เพื่อนคุยกันหรือแบบเคลียร์กันได้หรืออะไรเงี้ยแต่แบบ บางทีมันเลยจุดนั้นแล้วแบบพอมันโดนเองด้วยอะ พอคนเรามันเจ็บเองมันจะรู้สึกเองอะว่าแบบเอ้ยโอเคมันแบบเจ็บแล้วเนอะอะไรเงี้ยแล้วนอกจากเจ็บเองคนใกล้ตัวเจ็บด้วย มันก็เลยแบบ วันนี้เจนก็เลยรู้สึกว่าเจนต้อง ปกป้องเพื่อนบางคนที่เขาควรได้รับความยุติธรรมกันเท่านั้นเอง ทุกคนใส่ใจใช่พี่เข้าใจมากค่ะ แต่บางทีเราก็ความเจ็บของเพื่อนบางทีเราก็ไม่อยากที่จะต้องมา พูดแบบเอ้ยเราต้องมาเหยียบซ้ำเขาหรือเราต้องมาอะไรทุกวันเนี้ยก็ยังเป็นความรัก ยังเป็นความรักที่ ฟังชื่อก็รัก ได้ยินใครพูดใครถามก็รักมันพี่ว่ามันเป็นความรักที่มันแบบ ต่อให้ยังไงมันก็คือรักอ่ะมันไม่มีคำจำกัดความว่าแบบเฮ้ยพี่เสียใจหรือว่า พี่จะชาหรือพี่จะเจ็บแต่มันพี่รู้ว่าวันเนี้ย พี่ได้รักใครจริงๆเป็นแล้วพี่ก็เชื่อว่าความรักนี้ที่พี่ให้เพื่อน มันเป็นความรักที่มันมาจากหัวใจพี่จริงๆก็เท่านั้นเอง มันเท่านี้จริงๆอ่ะคือบางทีแบบ พี่อยากจะอธิบายหรือพี่อยากจะบอกใครพี่ก็ มันไม่มีคำจำกัดความที่พี่สามารถจะพูดได้เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับพี่นะแล้วก็ พี่เชื่อว่าถ้าใครมี relationship ที่มันแบบเลย10ปีเลย20ปีอะต่อให้มันแบบ ต่อให้มันจะเลวร้ายขนาดไหนอะ มันก็คือคนที่เรารัก แล้วพี่ก็เชื่อว่าคนที่เรารักด้วยหัวใจจริงๆอะเราจะไม่ทำร้ายกัน ถึงแม้พี่จะต้องพูดอะไรได้แล้วมันทำร้าย อีกคนหนึ่งได้อะพี่ก็จะไม่พูดเพื่อที่จะไปทำร้ายจิตใจเขาวันนี้พี่ก็ยังรู้สึกว่า มันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ พี่ก็ยังมีให้เหมือนกับแบบเหมือนเรามีแฟนแล้วเราก็รักแฟนอะเนาะมันก็เป็นความผูกพันที่ มันเกินคำว่าเพื่อนจริงๆต่อให้วันนี้แบบ อะไรจะเกิดขึ้นจะไปทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีหรือตามคาดหวังหรือตามไม่คาดหวังหรืออะไรยังไงก็ตาม พี่ก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆเพื่อนนะจริงๆแล้วก็ ยังเป็นคนที่รู้สึกว่ายังมีความรักให้ ด้วยความจริงใจ แล้วก็ มองเห็นเพื่อนเป็นครอบครัวเสมอ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกแล้วก็ ไม่อยากให้ความผูกพันนั้นหายไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตีมูลค่าไม่ได้จริง แล้วก็รักแบบ นี่แหละมั้งคงเป็นรักที่แบบมันไม่มีเงื่อนไขจริงๆสำหรับตัวเจนนี่เอง เจนอาจจะไม่เคยรู้จักกับคำว่ารักเลยจนถึงวันเนี้ยที่มันเกิดเหตุการณ์แล้ว ถึงบอกกับทุกคนได้ว่ามัน เหตุการณ์เนี้ยมันคือรักจริงๆแหละที่มันทำให้แบบ ทั้งเจ็บทั้งมีความสุข ทั้งทุกอารมณ์แบบอยู่ในวันเดียวกันได้โดยที่ เราไม่ได้คาดหวังแล้วก็แบบ มันหลายอารมณ์มากมันมากกว่าแบบ มากกว่าทุก relationship ในชีวิตที่ผ่านมาจนมันชาไปหมดแล้วก็ยังรักอยู่ วันนี้พูดได้ก็แบบ มันก็คือคำว่ารักที่พี่ให้มันคงดำดิ่งไปถึงจุดๆนั้นจริงๆสำหรับความรู้สึกของพี่อะไรเงี้ย